ก่ลงไปคั่วครับ
สวัสดีครับ วันนี้เฮามาปะกัน
แม่ครับ
เป็นประจำกับทีมงานเมียนาย
ปล่อยเขาเด้อปล่อยเขาอัน
จะมีเมนูหยังมาแนะนำติดตามกันไป
เขามันนี่ละ
ม่วนอกม่วนใจ
สวัสดีคร
ขัาดบ่ได้ก็อย่าคาจือ
บมาแล้วครับนะครับสวัสดีวันหยุดนะครับเนาะ
มา
ครับวันนี้ก็มีเมนูเด็ดมาฝากกันนะครับเน้อ ครับวันนี้เราจะเนี่ยคั่วแห้มไก่นะครับนี่เป็นไก่เมืองนะครับเน้อไก่บ้าน นะครับ พอเครื่องนะครับที่เขาจะตำน้ำพริกนะครับ มีหอมแดงหอมขาวข่า จะไคร้นะครับขมิ้น เครื่องเทศบักแว่นพริกแห้ง นะครับหากผักชี นะครับนี่นะครับมีเกลือมีกะปินะครับเนาะ โอเคครับก็จะกบไก่ก่อนนะครับอืมเดี๋ยวเราก็จะเอามาคั่วมาแกงนะตำน้ำพริกตัวนะครับ เครื่องทำน้ำพริกก็มีพวกนี้นะครับคั่วแห้มไก่นะครับ ถ้าใครจะทำแบบแกงอ่อมก็ได้นะครับสูตรนี้เลยนะครับ อืมแต่นี่ไก่เขาก็ซับเรียบร้อยแล้วนะครับเออเอาชิ้นแบบพอดีพอดีนะครับเนาะ นี่ หมูไอเบียเขาจะเข้ามาแล้วก็ทำเลยเนี่ยมันนักนะครับเนาะโอเคครับส่วนนี้ไปจะตำน้ำพริกนะครับ เวลาตำพริกนะครับตำเครื่องเขาต้องเอาบักแควนกับเครื่องเทศเกลือลงไปก่อนนะครับแล้วก็ประเภทที่มันแข็งๆนะครับ ข่าจะไคร้นะครับเนาะลงไปก่อนส่วนหอมแดงนะครับปิดท้ายนะครับ
กินได้
ใส่
ผมมีไส้ถอดแล้ว
กะปิลงไปนะครับ นี่ปีชามาเชียร์แล้ว
เอ้ยหิวนะ
ไอเบียร์หายวิทย์ เบียร์ยังพูดมาเตือ ไอเบียร์ครับครับ ตอนนี้เขาจะเริ่มคั่วแล้วนะครับคั่วพริกก่อน ตั้งน้ำมันก่อนนะครับ หอมขาว ทาน้ำมันก่อนครับ หอมแล้วก็พริกลงนะครับเด้อ ไฟมันตัวไงนะครับ ใส่ไปนักๆหน่อย คั่วพริกมันหอมครับ พริกหอมแล้วไก่ลงไปคั่วครับ นี่จะคั่วไปเรื่อยๆนะครับมันก้นเอานะครับเดี๋ยวมันจะติดกระทะจะไหม้มันจะขมนะครับมันล้ำ คั่วจนเนื้อมันหดเลยนะครับเนื้อนะครับสั่งใส่น้ำเจนะครับถ้ามันจะไหม้ก็ยดน้ำสักน้อยก็ได้นะครับ หดแล้วนะครับ นี่เอาน้ำใส่แล้วครับ น้ำล้างโคก ต้องต้มไว้ก่อนนะครับต้องแกงไว้ก่อน นี่รอน้ำ ใกล้แห้งเดี๋ยวเขาก็ปรุงนะครับอ่าเดี๋ยวเขาจะมีผักหลายอย่างนะครับที่ต้องใส่ไปนะครับ ผักที่จะต้องใส่นะครับยอดโกสน มีกะเพรานะครับ จันจ้อนะครับ นี่นะครับจริงก็มีเล็บคุดเล็บหยังนะครับใส่ได้นะครับ แต่เขาก็เน้นหมูอีนะครับเอายอดมันอ่อนๆนะครับเนื้อโกสนนี่กินได้นะครับ หวานนะครับ ต้องเด็ดก่อนนะครับมี ผักชีฝรั่งนะครับ แล้วก็ใบมะกรูดนะครับใส่ไปด้วย นี่ก็ปรุงรสนะครับใส่รสดีเข้าไปให้น้อยนะครับ อืมน่าเข้มข้นขนาด รอหน้ามันแห้งให้น้อยก่อนนะครับเย็นเย็น เดี๋ยวใส่มีผงกะหรี่นะครับน้องมีผัก แต่ผักเนี่ยก็เด็ดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อืมใส่ผักหลายๆมันหวานนะครับ เกลือไก่แก่ต้องได้ไก่แก่หน่อยนะครับเพราะแห้มเนาะ จะ วิชาไข่หัวหัวใจแก่ใจไก่แก่หน่อย แค่ <laughs> ได้ไก่จนบนนั้นแหมมีกะ <laughs> โอ้นี่กี้ฟ้าห้องกระดุมกระดุมนะครับไปบนนี้ละ ครับช่วงนี้เว้นมาหลายวันแล้วนะครับสองสามวันละ แต่ก็เริ่มเขียวเริ่มงามแล้วครับพริกเนาะ พริกขี้หนู
นี่ลูกพาย เอาเนาะ
เออเนาะอ่ะ นี่ครับ นี่ละ น้ำเริ่มแห้งแล้วครับ ใส่ผงกะหรี่ครับ คั่วแห้มไม่ต้องใส่นะครับ
ไก่ไทย
ผักที่เราเตรียมไว้นะครับเรา ก็ก่อยๆใส่ครับหม้อมันน้อยนะครับเนาะ ใส่หมดเลยครับ
เออโอ้ยไปครับแล้วครับ ไปแล้ว ไม่เป็นอย่างว่า เท่าละ <laughs> เปิดเอาปากกาดีเพื่อท่านสับนอนหนึ่ง
แล้วนี่มีทางออกนะ
ฮะ ได้อยู่ไปเพิ่นคนกึ่ง
มาคนเนี่ยไหน
โอ้ยนะกะคนสามตัว
การเลขนี่
เที่ยวอย่างว่า
โอ้ปล่อยเขาเด้อปล่อยเขาอัน ห้าเขามันนี่ล่ะ ต่อเขาไว้ ไอ้หมอครับ มาเจ้ากล้าครั้งเออ ปล่อยมันต่ำตึกก่อน
เลยครับกะเพรา ใบบักกูด ที่ฝรั่ง กันจ่อเนาะ ยอดโกสุน รอผักมันเงียบสักหน่อยก่อนนะครับ อืมครับเดี๋ยวปรุง ผงนัวแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับ
เลย
อืมเดี๋ยวนะครับ
หมดแล้วหมดแล้ว แกหมดแล้ว
ของมันตายไหม
มันมันต้องโอ้
น้ำคลุกพริกครับแห้งน้ำก็มันล้ำนะครับเนาะ
มันมันว่ามันว่า
มาอ้อมเสิร์ฟครับตัวนี้
มันดักดักน่ะ
ปรับแสงนะครับ
มันสีมันว่า
อันนั้นไปได้บกอะบกตั้งนะ น่ะนี่เนี่ยลายตั้งนั่นน่ะ
อืมครับ
นั่นน่ะ
ได้สั่งมาปุ่มได้นี่
บุกมันชื้น บุกเก็บแป้ปั๊บนี่นะกะ
อืมทำคลิปที่บ้านธรรมดานะครับเสียงต้องแทรกลงเนาะ
ปั๊บพันกาง่ายบุญมา
นะครับ
มันก็ปิ่นแล้วนี่เราปิ่นมันเนี่ยอุ้ย
วันพุธอย่างบุญมานั่น
ก็แฮมไก่ อ้าวเดี๋ยวปีศาเขาจิ้มมาก่อนนะครับ
อ่าจริงเนาะ
ใส่จะจางน้ำป่าอยู่จิ้มพอก่อน
ไอ้ไก่ไหนนี่
ไก่ปีนักข้างบ้าน เพิ่นเอาปั่นให้
อ๋อ
ไก่นี่ไก่ไก่มันให้
หนังเตยน่ะ
นี่คนซุปผมเมนูหลากหลายอยู่
ก็ว่าให้แต่ก้าพอกว่าถึงเออพอไปอันต่อมนก
เอาไหม
อืม
อืม
เน็ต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 มักเก็บจับอะ
ฮะ
มักเก็บจับอะ
เกมกะ
อืม เข้ามักเก็บ อืม
เกมอี
ถ้ามักเก็บได้เออ อืมนะ
พี่ยาแบบเกมสักน้อยเลย
ไม่ใช่ลิ้นลิ้นมันบางหมดแล้วก็
เออ
เกมเลยไอ้
แต่ว่าผมจะกินเกมแน่
โอ้แต่อู้ถึงว่าบักแต่อู้ถึงว่าบักเกมเลยนะ
เกม
เป็นสารคอมเบียเขาที่จ่า
เออ จิ้มมาก่อนพิซซ่าวะออกจากเกมกะเกมกา เกมเหรอกินกับข้าวจับพอดีอะ
ฮะ อืม
อืมเหมาะอยู่
กับป้ออยู่
ผมพอ
กับป้อเป็นลังลง
นี่
กับผมดำดำดำ
นี่ ผลงานคืนนะครับเขาจะไปใส่เบ็ดกันเนอะนะครับ
ขวาแบบแรงเนี่ยครับ
รอกำ แมงโจรหรือแมงจีซอนนะครับเอาไว้อย่างอี้นะครับ มันจะมาตายนะครับ
อย่างนี้นะครับปุ่นเนอร์สั่งได้ครับกิโลกิโลสิบบาท
กิโลที่ปัด
ไม่ตาย
เออโอเคเอาเอาเก็บไว้
กลางหนอมคากันนะให้ไม่ได้กิโลสิบบาท
นัดนัดนัดไอเดียวไว้ครับละ โอ้ไก่เขาก็จัดล้ำนะครับเด้อ
เอามาเลือกกระสอบด้วยเขาอยู่ขายกระสอบนะฮะสองห้าโลแบบป่าเนาะ
นะครับ เนาะแต่อันนี้
สอบห้าร้อย
โอ้แฮม
นี่เสียเขาจากใหม่เนาะ
อ่า วันนี้ก็เอาหอมปากหอมคอนะครับ
ครับผม
เเมนูเบาๆไอเดียทำมาเนาะ
งงไหมผมอุ้ม
อู้ออกสื่อ เอาเมียเปิด ครับวันนี้ก็หนึ่งเมนูคั่วแฮมไก่นะครับโอเคครับ คลิปหน้ามีอย่างแนะนำก็ขอติดตามนะครับแต่ขอติดตามคลิปไซเบสหงนะครับเนอะช่วงนี้เมินแล้วนะครับไม่ได้ไปใส่
ครับผม
โอเคครับคลิปหน้าเอาป้ากันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมครับ
ครับผม